พิธาเผยมีหลักฐานเพียบส่วยทางหลวง ไม่เป็นธรรมกับผู้ประกอบการที่ทำถูกต้อง เสียโอกาสการพัฒนาประเทศ ส่งวิโรจน์ทลายให้หมด นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี โพสต์เฟซบุ๊กกรณีที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรว่าที่สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ออกมาแฉขบวนการเรียกเก็บส่วยรถบรรทุก โดยการติดสติ๊กเกอร์ Easy Pass พิสดาร โดยระบุว่าจริงๆ ก้าวไกลได้พบปะหารือกับสมาคมขนส่งทางบกอยู่หลายครั้ง ปัญหาส่วยทุจริตคอร์รัปชันทำให้ผู้ประกอบการที่ทำอย่างถูกต้องรู้สึก ไม่แฟร์ และเป็นการแข่งขันที่ไม่เป็นธรรม ประเทศไทยเราเสียโอกาส การพัฒนากันมาเท่าไหร่แล้ว กับปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน หลังจากนี้เตรียมพบกับสส.วิโรจน์ ลักขณาอดิศร ผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นดาวรุ่ง ดาวฤกษ์ ดาวอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมเห็นว่าเป็นอุกกาบาตมาทำลายระบบส่วยให้หมดจากประเทศไทย กาก้าวไกลมาแล้วประเทศไทยต้องไม่เหมือนเดิม